สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะวันนี้มาดูเป็ดค่ะ หลังจากชาวบ้านที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาจะเอาเป็ดมาลงนะคะเนี่ยเป็นเป็ดไล่ทุ่ง ถ้าใครกินไข่เป็ด อันนี้จะไม่มี สารพิษอะไรเลยนะเพราะว่าเป็ดเขาจะมาเก็บข้าวตกที่ตกจากท้องนาแล้วก็พวกกุ้งพวกหอยเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้าวดีด เป็ดเยอะมากเลยเนาะมาดูไข่เป็ดกันค่ะเนี่ย นี่ไข่เป็ดเขาเต็มเลย เวลาเลี้ยงไปทั่วเหรอ เลี้ยงไปทั่วเลยใช่ไหมไปเรื่อยๆนาใครเกี่ยวแล้วก็เอาไปลง นี่คือคนเลี้ยงเป็ด ไข่เขาเต็มเลย โอ้ไข่เป็ดเขาเต็มเลยค่ะ ไข่เป็ดอันนี้ไม่มีสารพิษอะไรเลยเนาะ เพราะว่า เขาเก็บพวกข้าวดีข้าวอะไรใน ท้องนา เนี่ย เพื่อนเคยเห็นไหม ถ้าเราไปซื้อตามตลาดเนาะจะเป็นเป็ดฟาร์มนะ ซื้อที่ตลาดอ่ะ จะเป็นเป็ดฟาร์ม เดี๋ยวเขาจะใส่ยาใส่สีด้วยแต่อันนี้เขาจะไม่มีใส่สีนะคะ จะเลี้ยงธรรมชาติเลย แม่ตะวันก็มาซื้อ ไปไว้ทำกับข้าวกิน พอเดี๋ยวนาตรงไหนเขาเกี่ยวเขาก็จะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไป จะมีรถ มันมารับเขาก็ไปลงตามที่นาเขาเกี่ยว ไข่นี้อร่อย ข้างในจะแดง กินไม่คาวนะไข่เป็ดอันนี้กินไม่เหม็นคาว ไม่เหมือนไข่ตลาดที่เขาเลี้ยงตามฟาร์มเนาะ มันจะใส่สี ไข่เป็ดเขาเต็มเลย นี่คือคนเลี้ยง คนดูแล เจ้าของเขายังไม่มาเจ้าของยังไม่มาเอา ใช่ไหมเจ้าของยังไม่มาเอา ดูไข่เป็ดเขาเต็มเลย ลูกใหญ่มากเลย โอ้ เดี๋ยวปล่อยแล้วมันก็จะออกไปตามท้องนาเนาะ ปล่อยแล้วเดี๋ยวมันจะออกไปตามเดินไปตามท้องนาเนี่ย ไปหากินแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะไล่กลับ พอไล่กลับมา มันจะไข่ตอนไหนตอนเช้าเหรอ จะไข่ตอนเช้านะแล้วเขาก็จะเก็บไข่มันจะเข้ามาไข่ในเนี้ยค่ะ เนี่ยมันจะเข้ามาไข่ ไข่เต็มเลยเนาะไข่เขาเยอะมากเลย ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาชม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม ให้แม่ตะวันด้วยเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ
យើងសិនមកពីកែឲ្យគាត់ថាបានពីក្រុងពីណាបានយើង។